สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboy มาแล้วเธอกับซีรีส์ที่เราเฝ้ารอคอยมาตั้งแต่ part หนึ่ง
เนาะ pilot
ไพลอต
นั่นคือ
บ้านหลอน on sale
เนาะ
ถามว่าป้าจะกล้าดูไหม
เป็นซีรีส์ มันเป็น comedy นี่
เออมันน่าจะเป็น comedy
ดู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 
โดนหลอกหรือเปล่า
ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าหน้าเธอแล้วค่ะจุกฉันดูได้
เธอแล้วเดี๋ยวเธอจะรู้
มันเปิดตัวมาว่าเป็น comedy มันก็ไม่น่าจะน่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอก
เออ แล้วซีรีส์เรื่องนี้เธอจำได้ไหมว่าสี่คนที่เป็นนักแสดงนำหลักอ่ะ
แล้ว
อืม
คือเป็นรุ่นตอกเสาเข็มตึก GMMTV
ถูก
นั่นคือ พี่เพิร์ธ
นั่นคือเตตะวันนิววี่
ก็คือเนี่ยสี่คนนี้ก็คือ
มุกวอ janhae
อินจันมั่นคงพอดีสี่คน
วาย เหรอ
ตอกเสาเข็มไง
ดังนั้นเจ้ากรรมนายเวรลุง
แล้วก็บอกได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยการแสดงน่ากลัวมาก
อุ้ย
จริง
คุณคะ
อะไรคะ
ฉันได้ยินแว่วๆเมื่อกี้เจ้ากรรมนายเวรคุณรู้จักนี่ไม่เด็กแล้วนะคะ
วาย
อะแล้วใครบอกว่าพวกเราเด็ก
เออไม่มีใครบอก
เราแค่หน้าเด็กเฉยๆเราแค่หน้าเด็ก
นี่ อีกอย่างหนึ่งเมาท์มอยจำวันที่โปสเตอร์ PR ออกได้ไหมว่าจะมาแล้วอะ
เออเออ
อืม
ฉันคิดว่า IG GMMTV โดนแฮ็ก
เอ
มาประกาศขายบ้าน
อฉันก็คิด
นึกว่าประกาศขายบ้านจริง
เออใครมาทำขายบ้านวะแล้วราคาคือ 28.8 ล้านอีเราก็นึกว่าบ้านอะไร
แล้ว ไอเราก็นึกว่าราคาจริง
เออที่ไหนได้
ใช่ น่าจะตั้งอยู่แถวสาทรอะไรอย่างนี้
เอออะไรอย่างเงี้ย
สรุปคือวันออนจ้ะ
เออแล้วทุกคนก็นั่งงงในกรุ๊ปในไลน์กรุ๊ปเราก็ถามตกลงแล้วมัน on เมื่อไหร่วะ
เออเราไม่รู้เลยอะไรว่ามัน
ไม่ได้
ฉัน
ออนนั้นเมื่อไหร่
สนใจใด
ต้องมานั่งพิจารณาอีกทีหนึ่งอ๋อ
งั้นเราไปดูตัว trailer กันไหม
ๆดูก่อนเดี๋ยวค่อยเมาส์
ได้ปะ
ได้ดูว่า comedy จริงเปล่า
อ่ะ
จากภาวะเศรษฐกิจไทยที่ตกต่ำทำให้เกิดวิกฤตอสังหาขายไม่ออก แต่ก็มีคนไทยจำนวนมาก เชื่อว่าอสังหาที่ขายไม่ออกนั้น มันมีผี
ไว้
ตอนนี้เรื่องราวมันบานปลายไปกว่าที่คิดชาวเน็ตเขาลือกันว่า
โอ้ยภาพดีเหรอ
เออ
ภาพดีภาพดี
อสังหาของคุณปู่ทุกที่เนี่ย มันมีผี
What the การที่มึงสร้างเรื่องขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย
What the
มันเสียหายกับอสังหาที่กูกำลังจะขาย มึงต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มึงทำไว้ จะให้กูรับผิดชอบอะไรเล่า ให้กูไปปราบผีให้หรือไง คู
เฮ้ยนิววีเล่น
แกจะได้รับค่าส่วนแบ่งอสังหาแค่
เล่นแบบนี้อ่ะ
1% 1%
คำนวณคร่าวๆก็คือ1,200,000 บาทค่ะ
<laughs> รีบเซ็นเลย
เพราะหลักล้านใช่ไหม
ว้าย
ว้าย
ที่เขาบอกว่าพี่ป่วยจนทำอาหารไม่ได้อะ
ว้าย
เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ยปะ
โอ้ย
ถ้างานนี้ปังอ่ะเฮียอาจจะได้กลับไปทำอาหารก็ได้นะ
อีช
Win-win situation you know
Oh my god it's so exciting
ปัง ปัง
ดิฉันเนี่ยแหละที่จะเป็นคนไทยคนแรกที่พาผีไปขึ้นศาลดิฉันไม่เอาด้วยหรอกนะคะอย่านับดิฉันว่าเป็นหนึ่งในทีม
ทีมปราบผีวิมานสุขมั่นพร้อมให้บริการ
อ๋อเปิดเป็น SME เลยเหรอ
เออ
เหมือน Ghostbuster เลยอ่ะ
มึงไม่เคยได้ยินเรื่องวิญญาณสกอย
เออ
อืม
อาฆาตที่ตามหลอนจน
โอ้ย
อุ้ย
โรงงานไม่ต้องสั่งปิดอ่ะเอียนเลยขนาดนี้วะเนี่ย
เออ
ผีที่เราจะไปปราบเนี่ยปราบได้เฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้น
มึงจะบ้าเหรอผีมันไม่ได้โง่เหมือนมึงนะ
อุ้ย
ว้าย
ปัง
โอ้ย
ว้าย
ช่วยอะไรอย่างสิ
อุ้ยเขา
มึงคิดว่าวิธีของมึงจะ work เหรอวะ
ก็ดูผีจริงจังอยู่นะ
เออ
แต่ก็ทำออกมาแนวแบบ comedy
Mission complete แล้วเว้ย
นี่ก็วุ่นวายเพิ่งตายวันแรกเลย
โอ้ยเฮียเฟย
ว้าย
เฮียเขาไปแล้วใช่ไหม
มา
พี่อันบอกมัน
โอ้ย
เอ้า
ว่าอันมีเมีย
โอ้ยก็จะอุ้ย
เฮ้ย
แต่นี่อันเป็นผู้ชายครับ
เอ้ย เอ้า
อุ้ยรับเชิญเยอะเลยนะ
โอ้ย โอ้ยรับเชิญล้นมากอ่ะ
ที่มึงมือสั่นอ่ะไม่ใช่เพราะมึงเห็นผีหรอก
ปังก็ดีใจมากเลยนะที่มีเฮียเป็นพี่ชาย
ขอบใจนะที่ลากกูออกมาเผชิญหน้าความกลัว
โอ้ยโอ้ย
หลังจากนี้เราไม่มีเหตุผลต้องคุยต้องเจอกันอีก
โอ้ย
เออว่าแต่เชฟพีทเอามาเสิร์ฟทำไมตั้งมากมายเนี่ยอร่อย พอดีผมทำมาเผื่อญาติท่านชายด้วยครับ
โอ้ย
ว้าย
โอ้ย
ว้าย
ว้าย
เอา ขี้เมาใช่ไหม
โอ้
กินคนเดียวหมด
แบบนี้พอ
เฮ้ย
ใช้ได
น่าดูนะ
้ ใช้ได
น่าดูเฮ้ยแต่
คือมัน้แบบ มันคือผีแบบตะโกนอะคือผีมาเป็น
มัน มันผีนี่แหละ
ตัวเลย
เฮ้ย
แต่เขา present ออกมาในแนว comedy ไง
อืม
ผีแบบทำถึงด้วยนะ
ก็อารมณ์ Ghostbuster นั่นแหละ
เออ
feel แบบ Ghostbuster คือผีแบบเราไม่ต้องกลัวเพราะมันมาแบบมาให้เห็นนะมันไม่ได้มาจังหวะหลอนๆนึกออกไหม
เออ
เออ
มันไม่ใช่ scare jump หรอกเบ้อย่างเงี้ย
ไม่แต่ แต่เขาแต่งผีแบบ
แต่งจริงจัง
ใช่
น่ากลัวอะเออ
ใช้ได้เลย
เป็นผี feel แบบผีหอแต๋วแตกกระเทยนึกออกปะ คือมาให้เห็นเป็นตัวผีอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
คือ เราอาจจะขำกับผีก็ได้ไงเราอาจจะไม่ได้มานั่งกลัวผี
อีแพนเค้กเหรอ
เออ
จนตัวสั่นงันงกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เดี๋ยวดูดูแล้วอีแพนเค้กมาอย่างเงี้ยเหรอ
คือตัวละใช่
เดี๋ยวเจ๊แต๋วเจ๊แต๋วต้องจัดการ
ยาวเจ๊ก คือเหมือนกับเป็นผีตัวละครอะเขากลัวผีแต่เราอาจจะตลก
เออแต่เราเห็นดารารับเชิญเยอะเลยนะ
เออ อุ้ยช่ำเลยนะ
จริง
จริง
ช่ำ
เห็นเฮียเฟย
เห็นฟอร์ดบุ๊กมาลำไทยอยู่
เห็นฟอสบุ๊ก
เห็นพี่เพิร์ด
เคยเที่ยวไทยมาครบเลยนั่นนะ
เออเห็นเธอเที่ยวไทยมากันแทบจะยกเขาเรียกอะไรนะยกไปตาล
อาตุ๋ยอีก
อืม
อืม
แล้วก็มีพี่เพิร์ดพี่เพิร์ดนี่ไม่รู้มารับเชิญหรือมาอะไรเหมือนกันแต่ก็เห็น
น่าจะมาสมทบเลยล่ะพี่เพิร์ดอ่ะ
ใช่เหมือนจะเล่นเป็นน้องชายสักอย่างอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นของภาพดีถูกปะ
ใช่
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 แล้วก็เป็น comedy ด้วยถูกปะ
ใช
ใช่
อืม่
คาดหวังแล้วนะเพราะว่าจากเรื่องที่ on อยู่ตอนนี้นะ จะเทรนนีถูกปะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เรื่องนี้เราคาดหวังเลยว่ามันจะเฉียบมาก
อ่า
สนุก
บียอนกว่าไหม
ใช่
มันจะต้องสนุกจริง
งั้นก็เป็นน่ะทีนี้ก็เป็นซีรีส์วายที่เป็นวายเต็มตัวเรื่องที่สองของภาพดีอะเนี่ยถ้านับเทนี
อ่า
อืม
ๆเป็นวายเหรอเมื่อกี้ฉันยังไม่เห็นความวายเลยนะ
เดี๋ยวนะ เรื่องนี้วายเหรอ <laughs> เรื่องนี้วายเหรอ
เอาคุณก็มันเป็น
ไม่วาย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 
วายกี่โมง
เขาผูก
อันเนี้ยวาย
เขาเอาด้ายผูกนิ้วกันไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ moment น่ะเธอไม่เห็นเหรอ
เอาเหรอ
ไหนวะ
อ๋ออันนั้นพาสเตอร์ไว้ลุง
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้วายวายป่วง
วาย
เขาเป็นวายเรื่องที่สามของเตนิวเขาไง
อ่า
จริงเหรอ อ๋อ
อืม
อืม
ไม่ไม่เราคือเราดูจากตัว trailer ไงเรายังไม่เห็นเนี่ยว่าแบบมันจะออกมาในแนวแบบไหนอะไรอย่างนี้
อืม เนี่ยแหละอันเนี้ยก็คือผลของด้ายแดง เห็นปะ
อีกแล้วครับท่าน
เห็นไหมล่ะ
ต่อเนื่อง
ทำด้ายแดงทีเดียว ปีละเรื่องเลย
จากก่อนหน้าเนอะเชอรี่เมจิกเนอะ
เออปีละเรื่องเลยเนี่ยจริง
เชอรี่เมจิกปังไปแล้ว
แล้วเชอรี่เมจิกคือฉ่ำสุดๆเลยนะพูดแล้วก็
อืม
ถูก
คิดถึงเลยเนาะ
ถูก
จริง
ทีนี้ พอมาเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่าการนำเสนออะมันจะมีความแบบความ parody ด้วยป่ะคือด้วยแสงที่เขาใช้อะมันดูแบบบางจังหวะมันจะมีแบบแสงแบนแบบตั้งใจแบนอะ
เออ
อืม
เมื่อกี้คำว่า
เออ
ตั้งใจแบน
อะไรนะ ขออีกที
อะไรนะ
กี้คำว่าอะไรนะ
เฮลดี
parody เหรอ
คืออะไรอ่ะ
ล้อเลียนไง
อ๋อโอเค ฉันไม่รู้
คือเหมือนกับว่า มีการเอาฉากหรือเอาภาพจำจากหนังผีเก่าๆหรือหนังผีอะไรใดๆอะ
อ๋อเหรอ
เอามาสร้างล้อเลียนน่ะนึกออกไหม
อืมอืม
เพราะว่าคือหนังเก่าๆเลยอ่ะคือด้วยเทคนิคนู่นนี่นั่นมันยังไม่เหมือนสมัยนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูแบบหนังผีเก่าๆมันจะมีความแบนของแสงความอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อืม
อ๋อเหมือนแบบว่าการถ่ายทำสมัยเก่าอะไรอย่างน่ี้
ใช ใช่เออ
เพราะว่า ถ้าเท่าที่เราคาดเดาจากตัวอย่างเนาะแสดงว่าบ้านต้องหลายหลังนะที่เขาไปกัน
อ่าก็เป็นอสังหาของบ้านนี้
แล้วก็แต่ละหลังก็อาจจะมีเหตุการณ์แต่ละอย่างเกิดขึ้นของหลังนั้นหลังนั้นเป็นหลังๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจละก็เหมือนกับแบบว่าเป็นเพราะว่ามีผีก็เลยขายไม่ออกหรือราคามันดำลง
อืม
เออเขาก็เลยแบบ
มาเพราะฉะนั้นไปไล่ให้ รับจ้างไปไล่ให้เพื่อที่จะให้ราคามันขึ้น
ไป อาจจะรับจ้างไล่หรือไม่ก็อาจจะไปซื้อมาแล้วก็ไปขายก็ได้ใครจะไปรู้
อ๋
อืม
พอไล่ผีเสร็จก็ขายได้ราคาขึ้นไงเพราะว่าไม่มี
อ
อืม
ผีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ออกไปกว้านซื้อบ้านราคา
ก็อันนี้ก็
อาจจะไปซื้อมาในราคาถูกเพราะว่ามีผีสิงอย่างเงี้ยไงอันนี้
ถูกมาก่อนแล้วค่อยมาขายใหม่
อืม
คือเราเดาเองนะเราต้องไป
เออเออ
เพราะว่า
ดูเนื้อ
เออ
แล้วก็ใช้
เรื่องมันเป็นยังไง
แล้วก็ใช้บริษัทกำจัดผี
เออ
เออเห็นไหม parody แรกที่เห็นเลยคือ
อะไรอย่างเงี้ย
Ghostbuster คือภาพจำเห็นแล้วแบบ
Ghostbuster
อืม
เอ้ยมัน Ghostbuster นี่ว่าอะไรเงี้ย
อืมแล้วสีสดสด
อืมอืม
อืม
หน่อยเนี่ยเข้า
สีสดๆอย่างเงี้ย
อืม
เลยกับ Ghostbuster เออ
อืม
ใช่น่าดูมากเลยอ่ะเธอ
แล้วถ้าที่เราจำไม่ผิดก็คือตัวละครของเตอะเขาจะเป็นคนมองเห็นผีถูกไหมตั้งแต่ที่เราดู
เอออยากดูจริง ใช่ใช่
ใช
มาใช่ปะเออ
่ ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยคือเหมือนมันมีขยายเพิ่มปะว่าเขาเห็นผีตอนที่เขาทำอาหารน่ะ เขาเริ่มเห็นผีมาตั้งแต่ตอนเขาทำอาหาร
อ่า
เดี๋ยวมาดู
ที่เห็นผีตัวดำๆอ่ะ
อืม
ที่เหมือนโดนไฟคอกอ่ะจำได้ปะเออตรงนั้นจังหวะนั้นน่ะ
อืม
แล้วก็มีตัวของ janhae ก็เป็นน้องของ
น้องของเต
ตตว
เออ
อืม
อ่า ก็คือเป็นตัวต้นเรื่องเพราะไปเซ็นสัญญากับนิววี่
เออพอได้พอได้เปอร์เซ็นต์มา 1 ล้านปุ๊บเซ็นเลย
เห็นเงินปุ๊บปิ๊งปอง yes
เป็นอินฟลูสาวท่านหนึ่ง
เออ
ปัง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 
เออ
แล้วก็ตัวมุกวอมุกวอก็น่าจะเป็น
ปังๆแล้ว มุกวอเป็นทนาย
เออฝั่งของน่าจะเป็นฝั่งนิวี่ที่จะขายบ้านอะไรนู่น
เออ
ใช
นั่นนี่อะไรเงี้ย
่
ใช่แล้วจะเอาผีไปขึ้นศาลฉันก็แบบ
อืม
เอองงนะแล้วผู้พิพากษาท่านไหนจะพิพากษาให้เหรอ
<laughs>
<laughs>
เป็นฉันฉันก็วิ่งก่อนนะ
ศาลพระภูมิหรือเปล่า
จริง
ฮะ
อุ้ยเอาไปขึ้นศาล
หึ
ศาลพระภูมิ
พระภูมิ
ศาลพระภูมิ
ไง
อืม
เราขึ้นได้ไงล่ะศาลพระภูมิก็ต้องโดน ละเหตุออกไปสิ
ก็อัญเชิญศาลพระภูมิมาให้
เออ
จัดการนี้เหรอ
ตัดสิน
มาพิพากษ
อะไรอย่างงี้
อ่ะ
เหรอ
จัดการ
เรา
อ่ะ
เดี๋ยว
จะไปกัน
ก็ได้
นะศาลพระภูมิไม่ได้มีข้อพิพาทจ้ะใจเย็นนะจ๊ะ
ไกลไปกว่านี้แล้ว เออเรา
ซึ่ง
เรารอดูแล้วกัน
ดูแล้วว่ามันน่าจะมี
ว่าตกลงมันจะเป็นยังไง
เออ
ความแบบจบในตอนนั้นหนึ่งตอนหนึ่งผีแล้วก็
อืม
move บ้างไปเรื่อยๆหรือเปล่ามันไม่แน่ใจไงแต่คาดเดาว่ามันน่าจะประมาณนั้นปะ
ก็เป็นไปได้
ไม่รู้ว่ะ
คิดว่าไม่น่าจะหนึ่งตอนหนึ่งผีลุงว่า
ไม่เพราะว่ามันก็ต้องมีหลังหนึ่งถูกไหมมันต้องเป็นหลังของนิววี่ใช่ไหมที่
ลุงนะเพราะว่ามัน เออมันอาจจะ มัน
seriously ที่จะต้องมาจัดการแล้ว
อ๋อ
เออน่าจะใช่
มันอาจจะ continue ไปเรื่อย
แต่คิดว่าน่าจะแบบว่าประมาณสองสาม EP ต่อหนึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่น่าจะไม่น่าจะ EP ละหลังเพราะว่ามันจะเยอะเกินไง
เอาแต่นักแสดงรับเชิญก็อาจจะตบเท้ามันเข้ามา
ไม่พอมันเยอะเกินปุ๊บมันจะตัดเร็วเกินไปไงจบทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า ก็ต้องมาลองดูกันเนาะว่าอะไรยังไงนะครับฝากด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวช่องเราจะมีคอนเทนต์อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคอนเทนต์หน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
เออ ใช่ สวัสดีคร
ๆสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
บ
บ๊าย
บาย
าย